ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามา test กันเลยนะครับ อ่า อันนี้เราจะ test อ่ะ ขึ้นแล้วนะครับไฟทำงานแล้วนะครับเราไฟมานะครับ ว่า ตู้คอน sumer เราจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดำเมี่ยงเลยครับ เห็นไหมครับ ตัดไหมครับ นี่ตัวนี้ตัดแล้วนะครับ ไม่เกรียมเลยนะครับ นี่มีไฟนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นสายลายนะครับ ฝั่งนี้เป็น สาย neutral นะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตู้คอน sumer นะครับเพราะว่าตรงนี้อันตรายมากครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อันนี้เจ้าของบ้านบอกว่ามาเปลี่ยนให้หน่อยนะครับก็ไปซื้อมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนให้ เห็นไหมครับอันนี้ ผมก็จะทำการแกะออกมาเลยนะครับ นี่ อันนี้สองช่องนะครับ เป็นแบบสองช่องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเมนใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น ชนิดกันดูดนะครับเนี่ย กันดูด RCBO นะครับ ตัวนี้อยู่ที่สามสิบมิลลิแอม นะครับก็คือ หากเรา on ขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเรา on ขึ้นแบบนี้แล้วทีนี้ถ้าเราปล่อยกระแสไฟเข้าไปเรากด test ตรงนี้นะครับเป็นรูปตัว T อยู่ เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานตัดแบบนี้นะครับอันนี้ ยังไม่มีกระแสไฟมันก็เลยไม่ตัดนะครับ เรากด test ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับวิธีการ ต่อนะครับว่าเราจะ ต่อยังไงนะครับให้ถูกต้องตาม กฎของการไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่เป็นตู้คอน sumer ขนาดสองช่องนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับเนี่ยแต่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ ซี ที โอเค ก่อนอื่นให้เรา ไขสกรูออกก่อนนะครับจะมีสองตัวครับเพื่อจะเข้าไป ต่อสายไฟด้านในนะครับ ค่อยๆค่อยๆขันนะครับค่อยๆไขนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นสว่านไฟฟ้านะครับ ใครมีไขควงธรรมดาก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ผม ผมใช้เป็นสว่านนะครับ เพื่อความสะดวกนั่นเองนะครับ แต่แนะนำเวลาขันเข้านะครับ ให้กดเบาๆนะครับ เพราะว่าสกรูอาจจะขาดได้นั่นเองนะครับ หรือทำให้กล่องเสียหายนะครับ แล้วแต่ความเคยชินนะครับ โอเค นี่เราก็ถอดออกมา เห็นไหมครับ ก็จะเห็นนี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เขาได้ต่อสายมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นะครับ อันนี้ก็เป็น สกรูที่แถมมาให้นะครับ เพื่อเอาไว้ยึดนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมด สี่ สี่รู หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดนะครับ เพื่อจะติดกับฝาผนังนั่นเองนะครับ นี่ครับ มีปุ๊กมาให้ด้วยนะครับ นี่ ก็มี สี่ ตัวพอดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ๊กก็ สี่ ตัว โอเค ทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับ ดูจากสัญลักษณ์นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ ขอให้ไฟออกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกศรชี้ลง นะ เพราะฉะนั้นมีหมายเลขหนึ่ง ค่อยๆดูไปนะครับ หมายเลขสอง อ่า ตัว N ตัว N แล้วเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราแกะกล่องขึ้นมานะครับ หมายเลขสองเนี่ย มันก็คือสายตรงนี้เป็นสายลายนะครับ เนี่ย หนึ่งกับสองเนี่ยเป็นลาย อันนี้ลายขาเข้า มาจาก มิเตอร์ไฟฟ้าของเรานะครับ เพื่อมาเข้าตรง ที่ควบคุมไฟฟ้าคือเบรกเกอร์ ตรงนี้นะครับ เป็นการเป็นเบรกเกอร์ control นั่นเอง แล้วก็ไฟจะมาออกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟจะเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะ แล้วก็มาตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็จะออกตรงนี้ นี่เขาต่อมาให้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสายเบอร์หก สายเบอร์หกนะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็น flusbar flusbar line นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบรางปีกนกนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอแกะข้างในให้ดูเลยนะครับ วิธีการแกะเราก็แค่หมุนตรงนี้ออกนะครับ ไขสกรูออกนะ ไขออกมาเลยครับ ดูวิธีการต่อนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่า พลาดไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ จะเป็น ทองแดงนะครับ แบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะ เสียบอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อถึงกันระหว่าง เมนเบรกเกอร์ใหญ่นะครับ ก็คือลายนั่นเองนะครับเนี่ย ก็จะเชื่อมถึงกัน นะครับ สังเกตได้ว่าก็จะออกมาจากที่เดียวกันกับ ตรงนี้ นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ที่เดียวกัน อ่ะอันนี้ผมก็จะถอดออกวิธีการถอดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมี มันจะมีด้านล่างตรงนี้ครับ เป็น ซ็อกเก็ตอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ พอไขควง แงะออกมาครับ ถอยหลังมา เห็นไหมครับ ก็ออกแล้วครับเนี่ย อันนี้เราสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ เขาติดมาให้เราเมื่อสักครู่ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า สามสิบสองแอมป์นะครับ เห็นไหมครับ สามสิบสอง แล้วก็ยี่สิบ นะครับ เราอาจจะสลับกันแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยยี่สิบ สามสิบ นะครับ แล้วก็ เอาออกมาเลยครับ ใช้ไขควงกด ดันดันออกนะครับ ตรงนี้เป็นรางปีกนกนะปึ๊บ เนี่ยก็ออกเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะเอาออกนะครับอ่ะแล้วก็เอาออกเลยครับเนี่ย ก็จะเหลือแต่กล่องเปล่าๆเพราะว่าเราจะเอากล่องไปเจาะนะครับ เจาะบริเวณนี้นะครับ เพื่อเอาสายเข้ามาจากด้านบนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝัดบาร์ของ สายดินหรือ flushbar ground นั่นเองนะครับ นี่เป็น flushbar neutral นะครับ flushbar neutral นะเนี่ย เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจาะตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ จริงๆต้องมี ต้องมีอะไรมาลบตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ให้มันบาดสายนะครับเนี่ยไม่ให้มันบาดสายนะครับ นี่นะครับเพื่อไม่ให้มันบาดสายนะครับ เราจะใช้ เป็นตะไบก็ได้นะครับหรือ ผมใช้เป็นปากครีมนะครับเนี่ยก็ใช้ใช้บ่อยนะครับ มันก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับเพราะมันแข็งแรงอยู่เนี่ยครับ แล้วก็ ถูหรือมีกระดาษทรายก็สามารถทำได้นะครับ วันนี้ผมก็ หาสายไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อครับคือมีสายเก่าอยู่ถึงจะเป็นสีเขียวแต่ไม่เป็นไรเราเราต่อในนี้ได้นะครับแล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเพราะว่า ในนี้ ก็ เป็นการต่อจากคัทเอาท์เฉยๆนะครับตรงนี้ผมจะ ใช้เป็น ทั้งสายลายและสายนิวตันนะครับซึ่งต่อในกล่องนี้แล้วจะทำสัญลักษณ์ไว้ปกติการไฟฟ้าเขากำหนดให้ใช้สายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ สายสี ฟ้า นะครับ สายสีฟ้าก็คือ อาจะเป็นในส่วนของ สายนิวตันนะครับส่วนสาย สีน้ำตาลก็คือสายไฟแต่ ผมไม่มีนะครับเนี่ย คือไม่ได้ซื้อเพิ่มให้นะครับเพราะว่า งบของเจ้าของบ้านก็มีจำนวนจำกัดแต่จะทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับตรงนี้ก็เป็น สายเบอร์สี่เดี๋ยวทำในนี้เลยนะครับแล้วก็จะต่อมาจาก หม้อมิเตอร์ข้างนอกเห็นไหมครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูที่เสาไฟฟ้าเห็นไหมครับนู่น โอเค เดี๋ยวเรามาต่อตู้คอนซูเมอร์กันเลยนะครับว่าต่อแบบไหนนะครับ ก็ปลอดภัยอยู่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ จะประกอบเข้านะครับหลังจากที่เอามาเจาะรูแล้วนะครับเนี่ย ใส่เข้าไป ถ้าใส่ข้างล่างจะง่ายกว่าครับใส่ข้างล่างแล้วก็กดลง ใส่ข้างล่างแล้วก็กดลงตรงนี้จะง่ายกว่าเห็นไหมครับไม่ออกแล้ว ก็แต่ถนัดนะครับ โอเค เรามาต่อสายกันเลยนะครับ เนี่ยอย่าให้หลวมนะครับลองดึงดึงดู อ่ะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ แน่นแน่นแต่ฝัดบาร์นะครับเนี่ย แน่นแต่ฝัดบาร์ เพื่อนๆพี่ๆลองสังเกตดูนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย ไม่ได้นะครับอย่าคิดว่ามันอยู่ต้องดึงดูนะครับอ่ะ ไปดูทีนี้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อ่าตัวเนี้ยมันอยู่ใต้สลัก มันอยู่มันอยู่ใต้นะครับ มันก็เลย มันก็เลยไม่ติดนะครับมันก็เลยไม่แน่นเห็นไหม เนี่ย เราขันตรงนี้แน่นแต่ตรงนี้มันอยู่ใต้นะครับ โอเคทีนี้ เราจะเอาขึ้นมามันจะมี ล็อกของมันอยู่นะครับเนี่ย เห็นหรือเปล่าเนาะนี่ เราก็เอาเข้าล็อกให้มันตรงๆนะครับหมุนออกมาหมุนออกมาจนสุดเลยนะ หมุนมาให้สุด ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอันนี้เราใช้สองสาย อ่ะเห็นไหมให้มันอยู่ด้านบนนะครับให้มันอยู่ด้าน ด้านฝั่งนี้มานี่นะ อย่าให้มันอยู่ข้างล่างนะครับอ่ะทีนี้เราก็ ใช้ flush bar นะครับ flush bar line เสียบเข้าไป นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ นะ ขันให้แน่นเลยนะครับเนี่ยแน่นเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ดึงไม่ออกนะครับตรงนี้เป็น ลายนะครับก็มาเข้าลูกย่อยตรงนี้ อ่ะทีนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะครับ ว่ามาจากมิเตอร์มันจะเข้าตรงไหนตรงไหนนะครับ ก็ต้องปอกยาวมากนะครับ นี่ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะนี่ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ ดูไว้นะครับวิธีการต่อที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าในนี้นะครับผมจะต้องขอบอกเลยเกี่ยวกับสี ของสายไฟนะครับ นะก็ถ้าเป็นสีน้ำตาลจะเป็นลายนะครับจะเข้ามาทางนี้นะ เนี่ยผมทำให้ดูนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นลายนะครับ ถ้าเป็นลาย อันนี้คือมาจาก มาจาก มิเตอร์ไฟฟ้านะครับมันก็จะมาเข้าตรงนี้หมายเลขหนึ่งนะครับ นะครับตรงนี้มันต้องเป็น ตอนที่มาเข้านะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับนะ โดยปกติมันจะเป็น ส่วนใหญ่เราจะใช้สายสีดำคือสายแบบนี้นะครับ เป็นเบอร์หกหรือเบอร์สิบก็ได้ที่เดินเข้ามา ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ผมสมมติให้ดูนะครับ หลายๆคนก็อย่าดราม่ากับผมก็แล้วกันนะอันนี้ไฟจะเข้าตรงนี้แล้วก็มาออกตรงนี้แล้วก็มาเข้าที่ลูกย่อยนะครับดูนะครับ ผมจะอธิบายวิธีและสเต็ปค่อยๆดูนะครับเนี่ย ไฟเข้ามาจะมาเข้าหมายเลขหนึ่งก็คือสายนี้ ซึ่งผมยังไม่ได้ต่อนะครับแต่ไม่ใช่ผมไม่ได้เอาตัวนี้ต่อนะ เอามาจากมิเตอร์เลยนะครับส่วน สายต่อไปนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น สาย นิวตันนะครับที่มาจาก ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับก็คือสายหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะมาเข้าหมายเลขหนึ่งนะครับส่วนสายนิวตันก็จะมาเข้าที่ flush bar flush bar ground นะครับเห็นไหมครับ นะ flush bar ground นะครับ จะมาเข้าตรงนี้ แล้วก็ออกจาก flush bar ground จะมาเข้าที่ neutral เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะต้องมาเข้า flush bar ground ก่อนตามกฎของการไฟฟ้า แล้วก็จะออกมาจาก flush bar ground ดูดีๆนะครับ มาเข้าที่ neutral ออกจาก neutral ก็คือตรงนี้ ก็จะวิ่งมาเข้า flush bar neutral เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ อย่าต่อมั่วนะครับ ระเบิดใส่ตานะครับ เนี่ยการไฟฟ้าเขากำหนดให้สาย neutral ต้องมาเข้าที่ bar ground สัญลักษณ์กาวเห็นไหมครับเนี่ยกล้องชัดหรือเปล่าเนี่ยครับ แล้วก็ออกจาก bar ground มาเข้าที่ neutral นี่นะครับก็คือต่อเชื่อมถึงกันแล้วก็ neutral มาเข้าตรงนี้ ส่วนสายลายที่เป็นสายไฟที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ นี่นะ ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ มันจะมาจากมิเตอร์ไฟฟ้าก็คือเป็นสายนี้นะครับเนี่ยสายนี้มันจะมาเข้าที่หมายเลขหนึ่งไม่งงนะ นี่ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ แล้วก็อ่ะแล้วสายนี้มันคือสายอะไร สายนี้มันก็คือสายสายแท่งกาวหลอดของเราก็คือหลักดินนั่นเองนะครับเนี่ยเป็นสายดินนะครับที่ไปไปต่อลงดินแบบนี้เนี่ยเห็นภาพหรือยังครับ มันจะต้องออกจาก flush bar ground ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะไปตอกลงดินความลึกนะครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าเลยนะ ความลึกจะต้องได้อยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ อย่างน้อยหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเวลากระแสไฟรั่วไหลนะครับ ก็จะได้ลงดินนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ แล้วก็ค่าโอห์มต้องไม่เกินห้าโอห์มนะครับ ไม่เกินห้าโอห์มนะ หากใครมีที่เช็คโอห์มนะครับ เดี๋ยววิธีการเช็คโอห์มผมจะมาสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับ ไม่งงนะ ตรงนี้เป็นไปที่แท่งกาวนะครับ เนี่ย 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 อันนี้เป็น neutral แล้วก็ต่อจาก neutral ตรงนี้แหละ ตรง bar ground เนี่ยมาเข้าตรงนี้นะครับ มาเข้า neutral แล้วออกจาก neutral มาเข้า bar neutral อ่ะ ดูดีๆนะครับ ส่วนสายสีดำเนี่ยก็คือเป็นลายก็คือไฟนะครับ การไฟฟ้ากำหนดให้ใช้เป็นสีน้ำตาล ส่วนสาย neutral จะต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้น สีฟ้าแบบนี้ นี่คือสาย neutral นะครับ แต่ในเนี้ยผมยังไม่ได้ต่อนะ ผมต่อ เราต่อในกล่องตู้คอนซูเมอร์ต่อสายไหนก็ได้นะครับ แต่เราต้องจำให้ได้ แต่เวลาไปใช้งาน เราจะต้องเป็นสายสีน้ำตาล แล้วก็สายสีฟ้าเท่านั้น ถ้าเป็นสาย ground ก็จะเป็นเขียวหรือเขียวเหลืองก็ได้นะครับนะ ตรงนี้ก็จะต่อเป็น สาย ground นะครับที่ไป อยู่ตามปลั๊กนะครับปลั๊กเต้ารับนะครับ นะส่วนใหญ่สาย ground อ่ะสังเกตว่าจะมีการติดปลั๊กกาวคู่อย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะทำการมาต่อตรงนี้หรือต่อตรงไหนก็ได้ครับแต่มันเหลืออีกช่องนึงเราสามารถต่อ ต่อตรงนี้ได้นะครับก็อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ต่อเหมือนกันตรงนี้มันจะมีแค่สายสายดินเห็นไหมครับแล้วก็สายลายไอ้สายขอโทษครับเป็นสาย neutral นะครับแค่นี้เอง เพื่อนๆลองเอาไปต่อดูตรงนี้เป็นตู้คอนซูมเมอร์นะครับ RCBO ระบบกันไฟดูดไฟรั่วอยู่ที่สามสิบมิลลิแอมป์นะครับปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินตรงนี้ผมใช้ยี่สิบแอมป์ตรงนี้นะครับแล้วก็สามสิบสองตรงนี้เวลาเราติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าใช้กระแสไฟที่กินกระแสค่าแอมป์สูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ นะครับหรือว่าเป็น เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้านี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับสามารถรับได้ที่ยี่สิบถ้าเป็นหลอดแสงสว่างโหลดทุกอย่างกระทะไฟฟ้าอะไรทั่วไปนะจะใช้อยู่ที่ยี่สิบแอมป์นะครับ นะครับตรงนี้ ก็ใช้ได้น่าจะใช้ได้ทั้งหลังแต่กรณีเราติดตั้งแอร์เนี่ยสามสิบเนี่ยสามสิบสองหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นกำลังขับที่ สามพันสองร้อย วัตต์หรือ สามพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเวลาเราติดตั้งตู้คอนซูมเมอร์นะครับเพื่อนๆพี่ๆผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ให้ติดตั้งตัว RCBO ตัว test กันดูดไปไปในตัวเลยนะครับติดตั้งครั้งเดียวจบนะครับ นะครับเผื่อเราไปจับโครงตู้เย็นหรือไปจับอะไรก็ช่าง ที่มันทำให้เราอัตราเสี่ยงต่อการถูกไฟดูดนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำการตัดอัตโนมัติแบบนี้นะครับโดยไม่ ทำลายชีวิตเราแล้วก็ทรัพย์สินก็ จะไม่เสียหายนะครับยกตัวอย่างเช่น หากเราใช้เตารีดนะครับหรือว่าหม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าเสียบไปในรางปลั๊กคู่นะครับปลั๊กรางนั่นเองแล้วมันเกิดความร้อนเพราะอุณหภูมิของสายส่วนใหญ่ตามท้องตลาดนัดถ้าเพื่อนๆดูที่สายมันสายสีดำจะมีสองเส้นมันจะเขียนว่าอุณหภูมิ เจ็ดสิบองศานั่นหมายความว่ามันทนกระแสที่วิ่งไปและความร้อนได้แค่เจ็ดสิบองศานะครับ นะเพราะฉะนั้นสังเกตดีๆเวลาเราเสียบอะไรแล้วเราเอามือสัมผัสหลังมือนะครับอย่าใช้หน้ามือนะเพราะมันจะดูดได้แต่ถ้าเราติดตัวนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเรายังไม่ได้ติดอะไรอ่ะเราอยากจะเช็ค นะครับอันนี้เป็นการบอกให้รู้นะครับเผื่อเราสัมผัสอะไรสักอย่างเอาหลังมือแตะมันจะดีดมือเราออกนะครับมันจะไม่ดูดเรานะครับไฟช็อตกับไฟดูดมันจะไม่เหมือนกันนะไฟช็อตคือไฟ spark ไฟ arc นะครับส่วนไฟดูดก็คือดูดเลยนะมันจะดูดเรานะครับทำให้เราเสียชีวิตนะครับ เข้าใจนะครับ หากไม่เข้าใจตรงไหนคลิปใต้คลิปวิดีโอนะครับ คอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับ ในส่วนของเรื่องวงจรไฟฟ้าหรือจะให้ผมอสอนตัวไหนการต่อสวิตช์สองทางสามทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ การทำต่อสวิตช์พ่วงปลั๊กเกา ปลั๊กเกาคู่หรือปลั๊ก safety อย่างนี้ก็โอเคเลยนะครับ พิมพ์มาใต้คลิป หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งให้ลูกค้าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็เอาเท่าที่มีนะครับ ไม่ได้ ซื้ออะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะ เรามาดูเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่รองเท้านะครับ ให้เราใส่รองเท้า เพราะว่า เราไม่ได้แจ้งการไฟฟ้านะครับ มันก็เลยถอดหม้อไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราจะทำในขณะที่มีไฟอยู่นะครับ นะไฟมาสองร้อยยี่สิบนะครับเช็คดูนะครับ นี่มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ มีไฟนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราถอดออกมาแล้วก็ ใช้เทป เทปพันสายนะครับ พันไว้แต่ละสายนะครับ แล้วก็เอาเข้า เบเกอร์ตู้คอน sumer ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า หากเราแต่เราจะต้องมาติดตั้งตู้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อย ประกอบเข้าไปนะครับ เพราะว่าการป้องกันสายแต่ละสายเนี่ยไปโดนโครงของตู้คอน sumer นั่นเองนะครับ อันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เด็กห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ คนที่จะทำได้ต้องมีความรู้เรื่องไฟฟ้าด้วยนะครับ มิเช่นนั้นจะอันตรายถึงชีวิตนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ จะพันสายสายลายไว้นะครับ ก็คือสายที่มีไฟนะครับ นะครับ สายนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย อันนี้มีไฟนะครับ นี้ไม่มีไฟนะ เป็นสายนิวตันนะครับ สายนี้นี่สายลายนะครับ สายนี้ก็ มันไม่มีไฟนะครับเนี่ยจับได้เห็นไหมครับ เป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอต่อก่อนนะครับ ดูนะครับ ไม่เกรียมเลยครับ <laughs> โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ ก็อย่างว่านะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อไฟการเดินไฟสมัยเก่านะครับ สมัยที่ ยังไม่มีตู้คอน sumer นะครับ หรือว่ามีแล้วแต่ ช่างไม่ได้นำมาติดตั้งให้นะครับ ทีนี้เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ นี่เอาออกมาแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ ของเก่าที่เดินไว้นะครับกำหนดให้ สายสีดำ นะครับเป็นสายลายสายสีเทานะครับเป็นสาย นิวตันนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นสายสวิตช์ที่มาเข้าสวิตช์ตรงนี้นะครับ โหอยากใยเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสายลายนะครับจริงๆถ้าพันไว้สองสายก็ดีนะครับใช้เทปพันสายพันไว้ทั้งสองสายเลยก็ดีเวลาเราต่อตู้คอน sumer เราค่อยแกะออกนะครับแล้วทำด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับ นี่มีมีไฟอยู่นะครับ นี้เราก็จะทำการเจาะเพื่อฝังปุ๊กตรงนี้นะครับ เจาะแล้วตรงนี้นะครับเราก็ใช้ เทปกาวเทปติดรางติดกระดาษอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ติดที่ปากถุงนะ เพื่อไม่ให้เศษปูนอ่ะมันหล่นลงไปบนพื้นนะครับเพราะว่าจะทำความสะอาดยากนั่นเองนะครับเมื่อเราเจาะตรงนี้แบบนี้นะครับแล้วก็เศษปูนก็จะหล่นลง โอเคนะครับเกล็ดเล็กๆน้อยๆครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามา test กันเลยนะครับ อ่า อันนี้เราจะ test นี่ไฟเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ เราต่อไปแค่ ช่องเดียวนะครับคือตรงนี้ยี่สิบแอมป์นะครับ นะเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเอาขึ้นเลยนะครับ อ่ะ ขึ้นแล้วนะครับไฟทำงานแล้วนะครับเรามาเปิดสวิตช์ดู เปิดสวิตช์ดูนะครับ ดูว่าไฟมันติดไหม อ่ะไฟติดนะครับ โอเค แล้วเรามาเช็คไฟดูนะครับว่า ไฟมาหรือเปล่า ไฟมานะครับ เห็นไหมครับ โอเค นี้เราจะมาเทสกันนะครับว่า มันทำงานตัวกันดูดทำงานหรือเปล่าเนี่ยคือตัว T นะครับกดเทสนะครับอันนี้เราจ่ายกระแสไฟเขาแล้วมันจะกดได้นะครับ ถ้ามันไม่ทำงานมันจะไม่ตัดนะครับ นะอันนี้ถือว่าไฟทำงานแล้วนะครับ คือทำงานปกตินะครับหากมีกระแสไฟรั่วไฟเกินตรงนี้ก็จะทำการตัดนั่นนะครับ นี่ผมก็จะเอาขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เรา เราจะมาเทสว่าเวลาไฟช็อตมันจะตัดหรือเปล่านะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับมันต้องทดสอบก่อนนะครับเดี๋ยวไป test กันเลยครับ เรามา test กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ มัน on อยู่นะครับ ทีนี้อ่ะเรามา test กันเลยนะครับ ลงมาตรงนี้เลยนะใกล้ๆเลย ดูนะครับผมจะแย่ตรงนี้นะ ดูนะครับว่ามันจะตัดไหมครับ ดูนะครับ ว่า ตู้คอน sumer เราจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดำเมี่ยงเลยครับ